คุณอาคาเชนเพิ่งมาเหรอครับ
ครับ วันนี้มิคอยดูดีๆนะ วันนี้จะมีเรื่องสนุกสนุก น่าตื่นเต้น ระทึก แล้วก็สยดสยองด้วย มาอยู่อย่างตายทั้งเป็นกับอานะ
คุณปู่
อ้าวมาแล้ว
บอกอามาว่ามันเป็นใคร
อรุณดา อรุณดาฆ่าคุณอา ฆ่าคุณป้า ฆ่ามิ อรุณดาจะฆ่าคนในครอบครัวของ
พ่อครับ ระวังพวกเรา ใจเย็นๆก่อนครับพ่อ วางปืนลงแล้วค่อยๆคุยกัน
ออกมาให้ห่างๆมัน ยายอรุณดามันจะฆ่าทุกคนเลย
พ่อครับพ่อครับ ที่นี่ที่บ้านของพ่อ พ่อปลอดภัยครับ ส่งปืนมาให้ผม
ฉันจะฆ่าทุกคนในครอบครัวของแก ฉันจะฆ่าทุกคนในครอบครัวของแก ฉันจะฆ่าทุกคนฉันจะฆ่าทุกคนในครอบครัวของแกฆ่าทุกคนฉันจะฆ่าทุกคนฉันจะฆ่าทุกคนฆ่าทุกคนฉันจะฆ่าทุกคนในครอบครัวของแก
หยุดพูดได้แล้ว
ระวังระวังคุณป้าระวัง
จะเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
ส่งปืนมาให้ผมครับพ่อ
จ้ะ
ฉันจะฆ่าทุกคนฉันจะฆ่าทุกคนในครอบครัวของแกฆ่าทุกคนฉันจะฆ่าทุกคนฉันจะฆ่าทุกคนฆ่าทุกคน
พ่อ
ก่อน
ก่อน
พ่อเดี๋ยวครับพ่อนั่งลงก่อน
นั่งลงครับนั่งลงครับพ่อใจเย็นครับใจเย็น
พ่อ
ใจเย็น
ไอ้กอนพี่กอนไอ้กอน กอน
แกเป็นอะไรไหม
เขาเรียกรถโรงพยาบาลแล้วไอ้กอน ไอ้กอน
มันจะฆ่าพวกเรา มันจะฆ่าพวกเรา
พ่อครับพ่อฟังผมก่อนพ่อฟังผม พ่อ
ปลอดภัยแล้วครับพ่อ ไม่มีอะไรแล้ว
พ่อไม่เป็นไร
มันมาแล้ว
ไม่มีครับ ไม่เป็นไรครับพ่อไม่มีอะไรครับ
ทำไมคุณพ่อเป็นแบบนี้คะ
น่าจะประสาท
ใจเย็นครับ
ไม่มีอะไรแล้วครับพ่อไม่มีอะไรครับ
มิก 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 มิกอยู่ไหนอะ มีใครเห็นมิกไหม
มิก
มิก
มิกหายไปกับคเชน